นี่ป้าจะทำเค้กกล้วยหอม ป้าใช้กล้วยหอมสองลูกสองลูกใหญ่ สามร้อยกรัมปอกเปลือกแล้วเหลือประมาณ สองร้อยแปดสิบกรัม แป้งเค้กพัดโบกนี่นะ ในนี้มี ป้าใช้อยู่สองร้อยห้าสิบกรัมนะในนี้มี ผงฟูหนึ่งช้อนชาพูนเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชา ไม่ต้องพูน น้ำตาลนี่น้ำตาลทรายนะเนี่ยน้ำตาลทรายขาว สองร้อยกรัม นี่น้ำตาลแดงนะเห็นไหมน้ำตาลแดง เจ็ดสิบห้ากรัม น้ำตาลทรายขาวนะนี่ขาวนะ น้ำตาลเม็ดเล็กอ่ะน้ำตาลทำเบเกอรี่อ่ะ แล้วก็ นี่นมข้นนมจืดนะนมจืดนมสดจืด หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยกรัม ป้าใช้น้ำมันนะใครจะใช้เนยก็ได้นะ น้ำมันร้อยห้าสิบกรัม ถ้าเนยกับน้ำมันก็ใส่เหมือนกันนั่นแหละ เกลือ เกลือนี่ถ้าเกลือใครไม่เค็มก็ครึ่งช้อนชา แต่ป้าใส่ไม่ถึงนะของป้าเกลือป้ารสรสแรง ไข่ป้าใช้อยู่สามฟองนะ กลิ่นมะลิ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชา อันนี้กล้วยนี่บดใส่มะนาวสองสองช้อนชานะ สองช้อนชา เดี๋ยวมาดูป้าทำจ้า ตีไข่จ้ะตีไข่ป้านะสามฟอง แล้วก็ ป้าจะใส่เนี่ยลงไปเลย น้ำตาล น้ำตาลทราย ตีจ้ะ ใส่น้ำตาลจ้ะ น้ำตาลทรายแดงจ้ะ ป้าไม่ได้ร่อนนะแต่ป้าใช้บี้เอาเพราะว่าร่อนไม่ได้ ตะแกรงป้าละเอียดจัดร่อนไม่ออก ก็เลยต้องใช้ บี้บี้ให้เขา ไม่เป็นก้อนอ่ะแล้วเราก็มาใส่ ใส่เกลือจ้ะ เกลือป้าจะใส่อยู่ปลายช้อนชานะ ถ้าเกลือใครไม่เค็มอ่ะเป็นเกลือที่ทำเบเกอรี่อ่ะ ก็ใส่ไปเลยครึ่งช้อน เดี๋ยวหยุดปาดก่อนจ้ะ หยุดปาดก่อน ปาดข้างก็ลงก่อน ถ้าใครไม่มีเครื่องตีใช้มือก็ได้นะ เมื่อก่อนป้าก็ใช้มือแหละสมัยก่อนป้าทำขายป้าก็ใช้มือนี่แหละ เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วข้อ ข้อไม่เอาด้วยแล้ว ข้อดีๆใช้มือได้นะ ป้าตีอยู่ระดับสามนะ นมจ้า ใส่นมจ้า นมนะ กล้วยจ้า ตามด้วยกล้วยจ้า กล้วยนี่ป้าใส่น้ำมะนาวสองช้อนชานะ ไม่รู้ว่าบอกไปยังอะ กล้วยหอมนะใช้งอมๆเขาจะหอมดีนะ แต่กล้วยหามจะไม่หอม แล้วก็จะไม่ค่อยหวานจะออกเปรี้ยว ต้องใช้กล้วยงอมๆงอมจนเปลือกดำยิ่งดี ใส่แป้งแล้วจ้ะ โทษทีเสียงแทรก แป้งต้องร่อนทุกครั้งนะจ๊ะทำขนมอ่ะ คนก่อนจ้ะ เดี๋ยวเขาจะฟุ้ง ป้าทำขนมบ่อยป้าไม่ค่อยลงคลิปเลย ลงคลิปขนมยาวไง ยาวแล้วก็ ก็ถ่ายคนเดียวมันก็ยากอะเนาะ ทำบ่อยอยู่เพราะว่า ก็ทำขายอยู่เนาะ แต่ไม่ค่อยได้ลงคลิปจ้ะ ส่วนมากจะไปลงคลิปกับข้าว คลิปกับข้าวจะถ่ายง่ายหน่อย ก็ยังไม่ใส่น้ำมันนะ ก็จะใส่ที่หลัง แล้วถ้าคนยังไม่ชำนาญถ้าใส่น้ำมันลงไปนะ ที่ป้าไม่ใส่เพราะว่า คนที่ยังไม่ชำนาญนะใส่ลงไปแล้วแบบ บางคนไม่นั่นอ่ะไม่ถึงแล้วเขาจะเป็นไต แค่พอเข้ากันจ้ะ พอแป้งหมดเม็ดพอ อย่า อย่าปั่นนาน เค้กจะเหนียว เดี๋ยวเราจะต้องมากวนกับน้ำ น้ำมันอีกรอบนึง แค่เขาหมดผงแป้งเป็นใช้ได้แล้วเนี่ย เนี่ยที่จะติดข้างๆเราต้องปาดลงนะ ผงแป้งที่ยังเนี่ย แล้วก็ปาดไล่กระมังด้วย เค้กกล้วยทำไม่ยากหรอก ง่ายที่สุดแล้ว ง่ายกว่าเค้กไข่ ใครมีเตาอบนึ่งได้นะเนี่ย นึ่งได้ก็นึ่งประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีจนกว่าเค้กสุกแล้วนึ่งได้ แต่ป้าอบเด้อป้าไม่ได้นึ่งป้าบอกให้ฟัง ถ้าใครไม่มีเครื่องอบเตาอบเนาะ เดี๋ยวป้าจะใส่น้ำมันป้าจะแบ่งส่วนหนึ่งเอามาใส่น้ำมัน แม่ว่ามันเหลวว่ะ ใส่น้ำมันจ้ะ น้ำมันเยอะนะจะผสม ยากหน่อยนะ ค่อยๆผสมไปเดี๋ยวเขาก็เข้ากัน <coughs> เราไม่ต้องคนเยอะเราใช้ ตะล่อมเอา ตะล่อมตักเอาเอาข้างเข้ามาหากลางเนี่ย แต่ใครมีเครื่อง ผสมอาหารนะ อย่างตั้งโต๊ะ ก็ใส่ลงไปทีเดียวได้เลย นี่จ้ะ เขาเข้ากันแล้วก็ ถ้าเขาเข้ากันแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ จะเนียนแบบจะเงา แล้วก็ไปเทใส่อ่าง อ่างเดิม ผสมที่เหลือให้เข้ากัน ถ้าน้ำมันเยอะต้องเทนี่ออกมาเยอะหน่อยนะ เพราะว่ามันจะเข้ายากนะ ถ้าเราเทน้อยกว่าน้ำมัน เราต้องให้เยอะกว่าน้ำมันนะ ดูแล้วดูสังเกตเอาด้วยเวลาเราทำสังเกตเอา เก็บให้หมดของแพง จะได้จ้ะ ค่ายิวมันสูง เราต้องเก็บให้หมดเลย ต้นทุนเนี่ย ยิ่งทำขายยิ่งต้องแบบ เก็บให้หมดทุก รายละเอียด ที่เราเสียค่าค่านี่ไป ที่เราทำลงไป เราจะเก็บเกลี้ยงแหละ มันคือต้นทุนของเรานะ เราอยากมีกำไรเราก็ต้องเก็บมันนะ เห็นไหม มันยากตอนที่เราผสม ตอนแรกแหละ แต่พอเรามาเท กลับเข้ามากระมังที่เราผสมแป้งเนี่ย มันไม่ได้ยากนะ มันจะง่ายนะ จะง่ายเรานะ แต่ถ้าเราแบบ ยังไม่เก่งแล้วเราไปผสมพร้อมกับ ก่อนแป้งอย่างเงี้ย โอกาสแป้งเขาขนมเราจะเหนียวไง จะเหนียวมากกว่าจะจะฟูให้เรานะจะเหนียวนะ กินได้อยู่แต่มันเหนียวเหนียวมันไม่อร่อยนะ แล้วหนึ่งอย่างขนมก็จะไม่ค่อยเป็นไตด้วย เราต้องให้หมดเม็ดแป้งก่อนนะ ไม่หมดเม็ดแป้งไม่ได้นะ เนี่ยได้แล้ว เนี่ยถ้าเขาเข้ากันเนี่ยเขาจะเป็นเงาเห็นไหม เป็นเงาเนี่ย สังเกตดูจากเนื้อขนมเราจะเนียนขึ้นแล้วก็จะเป็นเงาเงา นะ เนี่ยเดี๋ยวป้าจะเทแล้วป้าจะเอาไปอบแล้ว ขอเท ป้าจะโรยแต่งหน้าจ้ะ แต่วันนี้ป้าจะขอใช้ อัลมอนด์สไลด์เนาะ ป้าไม่ได้ใช้ลูกเกดวันนี้ เปลี่ยนมั่งเป็นอัลมอนด์สไลด์ ไม่ได้โรยเองนะ ใช้ลูกโรยแล้ว เพราะป้าเหนื่อยแล้ว มีผู้ช่วย แล้วแต่นะ ช้อปปิ้งเนี่ย ชอบอะไรก็ใส่ลงไป แล้วแต่ความชอบของเรา มันไม่จำกัดเนาะ ชอบอะไรก็ใส่ลงไป มีอะไรอยู่ในบ้านก็ใส่ลงไปแทนได้ เอาที่มันเข้ากันก็แล้วกันเนาะ ที่เขาใส่ด้วยกันได้อะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวป้าขออบก่อนจ้ะ อบประมาณ ป้าจะอบไฟร้อยเจ็ดห้าเนาะ อบอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้านาทีเนาะ เตาแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ทดสอบเตากันเองนะจ๊ะ ดูจนกว่าขนมเราสุกนั่นแหละ เดี๋ยวป้าขอไปอบกันนะ เสร็จแล้วจ้าขนมป้า ถ้าเนื้ออบเสร็จแล้ว อบสามสิบห้านาที เสร็จแล้ว แล้วก็ สีสวยนะ สีจะเป็นแบบสีทอง สีทอง มองในกล้องว่าแล้วว่า อัลมอนด์นี่เหลืองนะ ไม่ขาวนะเหลือง แต่ในกล้องก็เข้ากับแสงไฟ จะมองว่าขาวนะ ไม่ขาวนะจ๊ะ สีสวย แต่วันนี้ป้าขอไม่ตัดนะ เพราะว่า เขาสั่งทำลูกค้าจะมาเอาเขาไม่ให้ตัด มาตัดเองจ้า ถ้าชอบถูกใจคลิปนี้ก็จะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ป้าด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ จบคลิปแค่นี้นะ